สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมิตรป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน ฮ้อนก็อดเอา <laughs> เฮ็ดขนมป้าลุง เฮ็ดขนมอีกแล้ว ครั้งที่ 2 อันนี้บุญหยังเกาะนี่ บุญห่อข้าว ห่อข้าวสาก เมื่อก่อนบุญห่อข้าวประดับดิน บัดนี้ห่อข้าวสากป้าลุง ปาดโต ห่อแล้วแหละนี่ ผู้ มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ อันนี้บ่แม่นข้าวบาดนี้ เป็นสังคูบาดนี้ ตอนนั้นเป็นข้าว
ข้าวก็มี
ข้าวก็มีบ่ บ่
เครื่องคู่
โอ้ ข้าวก็หลาย
สบายดีป้าลุง
สังคูก็หลายบาดนี้ สังคูเบิดบ่นี่
แม่นแล้ว
ปาดโธ่ สังคูป้าลุงเอ้ย ว่าสิเฮ็ดหลายส่ำเก่าป้าลุงเอ้ย ข้าวต้มเฮาจักห่อแล้วหรือยัง
ต้มแล้ว
ต้มเรียบร้อยว่าซั่นป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งข้าวต้ม อันนี้เป็นข้าวต้มป้าลุงเอ้ย น้ำมันก็สิดำแน่ เพราะว่าต้มใบตอง ต้มข้าวแล้วป้าลุง สิเป็นแนวนี้แหละ กินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ เบิ่งสิจับขึ้นมาเบิ่ง เด้ป้าลุง ยังฮ้อนๆ อยู่เลย อัดไว้คือเก่า อันห่อแต่เหิงแหละ
แต่เช้า
ปาด แต่ห่อแต่เช้า น้องมิตรก็ไปบ้านโนนสูงป้าลุงเอ้ย ไปบ้านหลังสีเขียว ก็เลยบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่เฮ็ดนำป้าลุงเอ้ย อันใจมันนี่ก็เป็นใจหมากพร้าวคือเก่าหั่นแหละเนาะ
แม่น
ใจหมากพร้าวคือเก่า แต่เทื่อนี้เอาเฮ็ดสังคูนำ ข้าวก็มี สังคูก็มีป้าลุงเอ้ย แซ่บแน่นอนบัดนี้ หลายอย่าง อันแฝดบ่าวต้านี่สงสัยบ่เห็นบ่าวต้า แฝดก็บ่มาบ่จัก แฝดบ่ได้มาเฮ็ดนำ ได้นี่ซุเพิ่นฮ้อนไปเลย มาปิดพัดลมซุเพิ่น ถ่ายคลิปก่อนวะ ใจเย็นๆ วะ มันก็ยังสิได้เข้าในเมืองไปเลย เข้าไปเวียก
มันเป็นบ้านก็วัดได้คือกันกับเราขึ้นเนาะ
ห่อขนมเฮ็ดข้าวสาก บุญข้าวสากป้าลุง ห่อข้าวประดับดินจบไปแล้ว ต่อข้าวสาก ข้าวสากแล้วเด้บัดนี้ ออกพรรษา ออกพรรษาบัดนี้ ตอนแรกนะเข้าพรรษาเลย แล้วห่อข้าว ห่อข้าวประดับดิน บัดนี้ห่อข้าวสาก ห่อข้าวสากแล้วสิออกพรรษาบัดนี้ป้าลุงเอ้ย
ลูกผู้นี้
ต้องให้ยาว
โอ้ ห่องามๆ ป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ ป๊าดโธ่
งามคือคนห่อ
งามคือคนห่อว่าซั่น ป๊าดโธ่
หากบ่แม่นเฮาดอก
ว่า
น้องนิดแหละ
นั่นบ่ โอ้ เบิ่งแน่ป้าลุง ห่อบักใหญ่
กินห่อเดียวอิ่ม
กินห่อเดียวอิ่มว่าซั่น ป๊าดโธ่ เอื้อยเพิ่นก็อยู่บ้านนาหว้าพู้นแหละ เพิ่นมาเฮ็ดนำป้าลุงเอ้ย มาเฮ็ดนำกัน จั่งบ่ยากเฮ็ดหลายบ่อนหลายเทื่อ มาเฮ็ดนำกันบ่อนเดียวนี่ก็จักสิกินเบิดหรือบ่นี่ก็ได้ เบิ่งแต่ว่าเฮ็ดนั่น อันแม่นข้าวน่ะยังบ่ทันนั่นห่อซ้ำ ป๊าดโธ่ ข้าวน่ะยังเคิ่งคุป้าลุงเอ้ย ทางหน้าก็ซึ่งหนึ่ง ทางนี้ก็ซึ่งหนึ่ง หม้อสองหม้อป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ แล้วสิกินไหว มากินนำกันเด้อป้าลุง กินนั่นบ่เบิดดอกส่ำนี้ป้าลุงเอ้ย คันนับนี่จักสิแม่นจักห่อ หลายห่อเติบ นับบ่คู่ป้าลุงเอ้ย หากเฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดเบิดอันทั้งคู่แล้วก็สิต่อเฮ็ดข้าวเลยบ่ อ๋อ แม่ตาไปทางใดแม่ตาน่ะ
ไปส่งแนวกินให้สาวอิน
ไปส่งแนวกินให้สาวอินเพิ่นก็ได้ ป้าลุงเอ้ย แม่ตา ส่งซี้นนี่บ่ ลาบซี้นป้าลุงเอ้ย แนวกินแซ่บๆ
โอ้ มาแต่เฮ็ดมาห่อนี่ของกำลังงาม
ว้าว สงสัยแต่ตอนน่ะขี้ร้ายขนาดนั้น ว้า
ห่อแบบใหม่เด้
ซั่นบ่
ห่อบ่เป็นเลย
<laughs> ตอนนี้จนสิล้นป้าลุงเอ้ย จนล้นหม้อ ไปเบิ่งหม้อนั้นยังบ่เต็มป้าลุงเอ้ย เบิ่งหม้อนี่ป้าลุง ป๊าด แต่จะสิเต็มแล้วหม้อนี่ก็ได้ป้าลุงเอ้ย ของกินเฮาก็มีต้มกระดูกป้าลุง ลาบซี้นตัวนี้ป้าลุงเอ้ย ต้มกระดูกกับลาบซี้น แซ่บๆ ไปเลยอาหารเฮาก็ได้ อันนี้เป็นผักป้าลุง เป็นผักกินกับลาบซี้นหั่นแหละป้าลุง ก็ห่อไว้ ห่อไว้ ห่อไว้ก็สิได้เฮ็ดไวหั้นนะ ห่อไว้ก็แล้วไว หากบ่ได้เฮ็ดได้ป้าลุงเอ้ย น้องมิตรบ่ได้เฮ็ดได้ หากบอกซุเพิ่น เพื่อซุเพิ่นเฮ็ดไวหั้นนะ ใช้วิธีห่อ ห่อแนวใด อันนี้บ่ ห่อจังซี่ พับไปพับมาป้าลุงเอ้ย หากจักพับแบบใดแหละ พับไปพับมาก็ได้ นี่
โอ้ ไปซื่อๆ บ่ได้งามดอก
นี่ โธ่ โอ้ ทาทั้งนอกทั้งใน หูจักอัน
แม่น
ป๊าดโธ่ ทาน้ำมันไปเลย ทาทั้งนอกทั้งในเลย
ทาแล้วบ่ติดกันนะ
หอมงามป้าลุงเอ้ย
ระวัง ย่านมันตกลงขี้ดิน มันเหมือนโพด
ส่ำนี้นะพอดีงามป้าลุง ห่อส่ำนี้ พอดีงามเลยห่อส่ำนี้ พอดีกัดสองคำเลยป้าลุงเอ้ย คือห่อแบบนี้นะไว้ สามคำยังบ่เบิด ใบตองซื่อๆ บ่ ก็ได้ว่า <laughs> ห่อส่ำนี้ <laughs> เฮ็ดขี้ตั๋วป้าลุงเอ้ย ตัวนี้นะ ห่อขี้ตั๋วตัวนี้นะ <laughs> ใบตองว่าซั่น ป๊าดโธ่ โพดโพ
นวดแป้ง นวดแป้ง
ตอนแรกว่าสิไปบ้านพ่อเสี่ยวป้าลุงเอ้ย เมื่อวานนี่ว่าสิไปบ้านพ่อเสี่ยว ว่าสิไปเอาใบตอง เอาทั้งกล้วย หาหน่อไม้ แล้วว่ายากเวียกป้าลุงเอ้ย เลยบ่ได้ไป ใบตองนี่จักเอาอยู่ไส ใบตองนี่ป้าลุงเอ้ย แม่ตาสงสัยแม่ตาหาเอาแถวอันใกล้ ครัวเฮาก็สิหกแน่ป้าลุงเอ้ย
ยังไม่แล้วนะ นี่มันยัง
โอ้ สามสาวว่าซั่น
เทข้าวใส่นะโลดปะ แต่ว่าทั้งคู่
เบิ่งแน่ป้าลุง เบิ่งแน่ เอาข้าวละบาดนี้ ต่อ ข้าวเฮ็ดบาดนี้ป้าลุงเอ้ย โอ้ ข้าวแต่ว่าบ่ทันอันใส่น้ำใส่ป้าลุง จักไผสิแหละสิลงมือป้าลุงเอ้ย แม่ตาบ่อยู่ แม่ตาบ่อยู่ เพราะว่าแม่ตาเพิ่นยังไปส่งแนวกินให้สาวอินเพิ่นว่า โอ้โห แล้วสิกินเบิดวะ สงสัยสิให้ป้าลุงมากินซอย หาน้องมิวสินึ่งไว้นำว่าซั่น เด้อป้าลุง น้องมิวกำลังค้างขึ้นสินึ่งป้าลุงเอ้ย แต่ว่ายังหาฝาหม้ออยู่ป้าลุง ฝาหม้อเสีย
คนหาฝาหม้อจะอยู่ไสป้าลุงเอ้ย
ฝาหม้อเสียว่าซั่น โพดโพแล้วป้าลุงเอ้ย
งานน้อยๆ กะ
งานน้อยๆ นะ คืองานใหญ่นี่บ่เสียเพิ่นหม้อผู้บ่ป้าลุงเอ้ย
งานน้อยๆ ฝาหม้อเสียป้าลุงเอ้ย
นี่ก็เบิ่งคือสิเฮ็ดหลายป้าลุงเอ้ย เบิ่งนี่เหยื่อนี่
สองหม้อ
ป๊าด ต่อสองหม้อผู้ ตอนนั้นเฮ็ดหม้อเดียวเด้เนาะตอนนั้น
หม้อเดียว
หม้อเดียว บาดนี้เฮ็ดสองหม้อ ป๊าด โตแฮงหลายกว่าเก่าป้าลุงเอ้ย ผู้ แต่แซ่บบ่ป้าลุง
คนคนให้มันเข้ากัน
ใจขนมเด้นี่
อันนั้นอยู่ มันเป็น
แล้วมันเละเฮาก็พักแป้งไว้
นี่ใบตองป้าลุง ทาน้ำมัน มันจั่งสิบ่ติดใบตองป้าลุง ขนมจั่งสิบ่ติดใบตอง ทาน้ำมันแบบนี้ ป้าลุงเอ้ย อันน้องมิวน่ะห่อขนมอยู่เฮือนป้าลุง บ่าวต้าน่ะไปเลาะผู้สาวอยู่แถวอันบ้านโนนสูง แถวบ้านหลังสีเขียว แล้วก็สิออกทางดำต่อป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าว่า น้องมิวน่ะเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนว่าซั่น
เฮ็ดได้อีกแล้ว
ป้าลุงเอ้ย
จะหล่อใหญ่เลย
สามีว่า สามีว่าไปหาอันแม่อีนางอีกว่าซั่น มาห่อขนมนำกันว่าซั่น น้องมิว ฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าบ่าวต้ามาแล้ว ตอนนี้เสียงรถมาแล้ว บ่าวต้าซิ่งจนควันแตกควันแตนป้าลุงเอ้ย ควัน สิพากันไปไสนี่ ได้ของไปไสเนาะ อันนี้เนาะ
ของไปลูกโคก
แม่ลูกโคกว่าซั่น พ่อลูกโคกป้าลุงเอ้ย มีแก๊สมี
สบายดีป้าลุง
บ่าวต้าสิไปลัดผู้สาวอีกป้าลุงเอ้ย หาสาวทางดำก่อนว่าซั่น
ว่าซั่น
ว่าซั่น มานี่น้องมิวก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไปลงคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ช่องบ่าวต้าแน่เด้อป้าลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่ป้าลุง สบายดี